คุณพ่อบุญชนะสุขสว่างขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อด้วยครับ พ่อนะครับ
พอมันมีแบรนด์แล้วมัน ขอพระองค์ทรงเดินเคียงใกล้ ของพี่ก็เหมือนกันชอบร้องเพลงสากลแล้วก็พอไปร้องเพลงกับพ่อเดียโดนพ่อเดียนะตั้งแต่เช้าจนเที่ยงไม่ได้
เรื่องโครงการหนึ่งของเยาวชนสังฆมณฑลกรุงเทพซึ่งเราจัดทุก2 ปีครั้งนะครับก็คือโครงการ The Voice หรือว่าเสียงภาวนา อันนี้เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเยาวชนทั้งชายและหญิงทุกเพศทุกวัยที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงนะครับจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับจนถึง 25 เนี่ยสามารถมาประกวดได้ ก็คือจัดมาแล้ว4 ครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษกว่าทุกครั้งเพราะเนื่องจากว่า เราจัดแบ่งเป็น2รุ่นเพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาพ่อสังเกตว่าเด็กเล็กเนี่ยเขามาแข่งกับเด็กโตแล้วเขาสู้ไม่ไหวเพราะเสียงสู้ไม่ได้เราก็เลยให้เขาจัดเหมือนกับ The Voice ในทีวีที่เราเคยชมมาเนาะให้เป็น2 รุ่น
อยากให้มาเวิร์กช็อปแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยู่รวมกันเพราะว่าบางทีเพลงที่เราเลือกมันอาจจะไม่มีเทคนิคของคนอื่น ทีนี้เนี่ยถ้าหนูไม่ตั้งใจฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราฟังแค่ของตัวเราเองเนาะเราก็จะได้แค่เทคนิคในเพลงแต่ว่าถ้าเราฟังของคนอื่นด้วยเอาไปปรับมันจะมีคำ keyword อยู่อย่างคนที่ลงเยอะๆหนูต้องจินตนาการว่าเฮ้ยฮอฮูกใช้ฮอนกฮูกใช้ไม่ได้นะใช้ออกมา
นพื้นทราย
ขยับไป
มีรอยเท้าเรียงราย
มี เขาเรียกว่าอะไร relax ปาก
ที่ผ่านมา คู่หนึ่งเป็นของฉัน
เพราะนั้นก็เป็นโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชน ได้ใช้เสียงในการขับร้องนะเพราะปกติเนี่ยคนเหล่านี้เขาอาจจะไปร้องที่โรงเรียนหรือร้องที่ไหนของเขาประกวดที่นั่นที่นี่ แล้วก็ มีบางคนก็ร้องเพลงเป็นนักขับร้องในวัดเพราะฉะนั้นก็จะได้ใช้เสียงเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเขาเพื่อเขาจะได้ไปพัฒนาต่อไปเราไม่ได้เน้นแข่งขันว่าใครจะชนะจะอะไรแต่ว่าอยากจะให้เขามั่นใจในเสียงที่เขากำลังใช้อยู่เพราะว่าเราใช้บทเพลงบังคับในการประกวดเนี่ยเป็นเพลงวัดเพลงศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อ จะได้ส่งเสริมให้เขามาร้องเพลงในวัดเป็นนักขับร้องอะไรต่างๆแล้วก็สอนรุ่นน้องๆต่อไปเมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ โครงการนี้ปีนี้เป็นพิเศษที่ร่วมจัดกันทำกับ พ่อบุญชลัดหรือพ่อเดียนะครับอนุกรรมการดนตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็พ่อเขาก็จะดูแววของใครที่แบบมีความสามารถมากเป็นพิเศษนะไปอัดเสียงทำอัลบั้มต่อไปนะครับส่วนคนอื่นแม้ไม่ได้อัดเสียงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพในการร้องเพลงของเขานะครับให้ก้าวหน้าแล้วก็ให้เขาได้พัฒนาตัวเองนะครับความมั่นใจการแสดงบุคลิกภาพต่างๆนอกจากการร้องเพลงด้วยนะครับ
โอ้ พระองค์โปรดอยู่ตรงนี้ ความมืดมนแห่งราตรีกำลังเข้ามา โอ้ยทำได้
ก็น้องกังวลนะ
เฮ้ยอย่ากังวลลูกไม่เป็นไร ไปซ้อม
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมก็ ทำเต็มที่ครับผมเต็มความสามารถที่ผมมีแล้วก็ อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดครับ กังวลในเรื่อง น่าจะเป็นโค้ชที่เขามีความรู้ความสามารถนะครับแล้วเราก็ ต้องมาเรียนรู้จากเขาเราอาจจะถูกแรงกดดันครับผมแต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับผม
คือเขาจะชอบแกว่งอาจจะเพราะลมไม่พอใช้ลมอาจจะยังไม่ เป็นธรรมชาติเท่าที่ควรแบบเขาจะยังไม่รู้ว่าเอ้ย ท่อนหายใจจริงๆมันควรจะเป็นยังไงไม่ได้แบบทำการบ้านตรงนี้มาเยอะอาจจะไปโฟกัสกับเรื่องคำพูดซะเยอะ
ถูกเพราะว่าเขาห่วงเราเคยคอมเมนต์เข้าไปเรื่องคำเขาก็เลยไปโฟกัสเรื่องคำซะส่วนใหญ่แต่ว่าไม่
อืม
ได้คุมเรื่องของ
อย่างอื่น
ลมเรื่องของอย่างอื่น
ต่อไปไอซ์
ทีนี้ไอซ์ต้องบอกว่า คนละเรื่องกับตอนออดิชั่น
มากนะ ตอนแรกนี่เหมือนกระซิบร้องอะ
ไม่เคยดูเลย
เหมือนกับเขากระซิบร้องตลอดเวลา
ใช่ใช่
หลบเยอะเกินไปอะหลบ
เหมือนเขาไม่มั่นใจในการเวลาที่เขาจะขึ้นสูงแต่จริงๆต้องบอกว่าตอนคลิป cover เขาก็ยังแตะโน้ตลำบากนะ
อ่าใช่
แต่ว่าพอมาคืออาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นแต่ว่าร้องสดเนี่ยร้องดีเลย
อืมลองดีเลย
แต่จากวันที่ก่อนเห็นก็คือที่คอมเมนต์ไปวันเนี้ยเมื่อเช้าเองแล้วก็แบบลองคราวนี้ก็รู้สึกว่าแบบดีขึ้นเยอะ
ใช่อาจจะด้วยว่าเขา get อะเขา get ในคำพูดเราด้วยมั้ง อยู่ใกล้ ขัดผ่อนคลาย ความมืดก็คงจะไม่ นานผ่านวันวานไปสู่ยาม
บนไม้กางเขนข้าเห็นพระองค์ทรงพลีชนเพื่อเรา ลูกทำบาปหยาบช้ามัวเมา ลูกแสนเศร้าเราใจ